네가 보고 싶어 너를 안고 싶어 기다리고 있어 네가 보고 싶은 날.
ทานแล้วครับทานข้าวแล้วครับ
우리 괜찮은 척 했어 담담한 척 이제
พี่รู้จัก <laughs> เดลไม่ได้ไป
아무 일도 척 하자.
ดูอะครับผม
우리 자주 걷던 그 길가에 서서
พรุ่งนี้พี่ต้องตื่นตีสี่ไล่พี่ไปนอน
던 척 하 자.
พี่ไปนอนครับผมรีบไปนอน สวัสดีครับสวัสดีครับ
우 리 같이 거닐던 자주 가던 그 골목 이젠 변해가. 마주하던 그 약속 그 자린 그대로인데 이젠 사라 져 가.
คันหน้ามาก ไม่เห็นไลฟ์นานแล้ว ไม่เห็นไลฟ์นานแล้วปะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
처럼 우리 사이도 점점 계절
กินข้าวแล้วครับ
변해져가. 애써 담담한
สวัสดีครับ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 
우린 이렇게 제자리로 너의 향기가 맴돌아도 난 괜찮은 척 그냥 괜찮은 척. 새벽 공기에 취해 잠이 오질 않아. 너의 기억들에 자꾸 스며가. 오늘 밤이 너무 길어.
วันนี้ฝนตกไหมเนาะไม่น่าตกนะเดี๋ยวจำไม่ได้แต่ไม่น่าตกอืมไม่น่าตกอ่ะเห็นมันรู้สึกว่ามันร้อนนะ
쉽게 녹아버린 물
ใช่ใช่
처럼 이젠 사라 져
ไม่สบายเหรอเออเหมือนจะแพ้อากาศครับผม
애써 괜찮은 척
สบายดีครับ พรุ่งนี้ไม่น่าไลฟ์แล้วครับ น่าจะ บิน น่าจะบิน บินครับบิน ไกล ไกลแสนไกล ตัดผมใช่ครับใช่ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเสื้อยับใช่เดี๋ยวไม่ได้รีดเสื้อครับ อย่าเอาความจริงมาพูดสิ จัดการเลยครับถ้ามีคนมาแกล้งเราก็ต้องต้องเอาคืน เออ มาในไอจีบ่อยนะเดี๋ยวนี้ <laughs> มาบ่อยแล้วครับเดี๋ยวก็ไม่มาแล้ว เดี๋ยวทีหน้าไม่ไม่ไลฟ์ไอจีครับ ใช่มันเป็นสไตล์เสื้อยับยับใช่ไหม เดลตัดผมทรงอะไรไม่ได้บอกทรงครับคือเดลตัด เดลตัดร้านนี้มาแบบหลายปีแล้วอะเดลก็แบบทรงเดิมตลอด แต่ไม่ได้บอกว่าทรงอะไร คือเขาจะรู้ว่าเดลแบบชอบประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย อาทิตย์หน้าไม่ว่างใช่ครับ ช่วงนี้ปิดเรียน ช่วงนี้เดลเรียนอยู่ครับผม เรียน ทุกวัน ทุกวันเนาะ เรียนจันทร์ถึงศุกร์ครับจันทร์ถึงศุกร์เออ ขอท่าน่ารักน่ารักคืออะไรอะครับ ท่าน่ารักน่ารัก ขอบคุณที่มาไลฟ์ไอจีวันนี้พี่ไม่ทัน stream อีกแล้วอ๋อ เดี๋ยวมาเร็วไปปะครับ เพราะว่าแบบ เพราะว่า เดี๋ยวเห็นแบบคนแบบมาไม่ค่อยทันใช่ไหม มาตอนดึกดีกว่าเหรอ กินข้าวอิ่มแล้วครับใช่ อีกสามปีก็รอครับ ไฮไฮสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีสวัสดี จ้าพีช อีกสามปีมาไลฟ์ <laughs> มินนี่อยากแรง มาแรงเลยวะล่ะเดี๋ยววันนี้เล่น ใช่อยากรู้ว่าตอนเดียวอายุยี่สิบสองจะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวว่าเดี๋ยวต้องไปเพิ่มน้ำหนักไง มาช่วงไหนก็เจอพี่อ่ะเพราะพี่ต้องการ <laughs> มินนี่ติด เอ็มอยู่แล้วครับ ครับผม พับผ้ายังพับแล้วครับ ตอนนี้อยู่ปีอะไรอยู่ปีสองครับเทอมหน้าขึ้นปีสามแล้ว เอ่อ อีกสิบโลใช่ไหม เดี๋ยวก็ว่างั้นแหละ พี่ไม่ค่อยอยู่มอพี่ไม่ค่อยอยู่มอพี่เรียนเสร็จก็กลับบ้านเลย อยู่มอแบบนานๆที ถ้าเกิดมีงานจริงๆหรือไม่ก็ หรือไม่ก็เพื่อนแบบเมาอะไร ซึ่งไม่ค่อยมีหรอก
겨울처럼 차가운 내 마음에 늘 까맣던 나의 밤하늘에 조금씩 그대가 모두
น้องเดียวเหมือนพระเอกช่องสามที่ชื่ออินอะไรอ่ะ มันคือเดลคือเดลก็ฟอร์พี่อินอยู่นะ เออพี่อินพี่อินหล่อพี่อินหล่อ ไม่เห็นเหมือนกันตรงไหนเลยพี่เขาหล่อกว่าเดลตั้งเยอะ เอ่อ คณะเรียนสี่ปีใช่หรือเปล่า ใช่ครับ ใช่แหละ พี่ไม่เคยอยู่มอเลิกเรียนเสร็จไม่กลับหอเข้าไปทะเล อ๋อ
마주치며 미소 짓던 순간 그 순간들이 모여서 힘들었던 오늘을 위로해. 참 길었던 하루
เห็นนะคะว่าดูไลฟ์อยู่
작은 그대로 가득 채
What
워지면 오늘도
ถ่อมตัวเก่งมาก ถ่อมตัวเก่งอะไรจริงๆ เดลพี่เหนื่อยจัง เป็นไรครับ เดล stream ที่ไหน stream Twitch ครับ Twitch Twitch <laughs> เอออยากชวนเดลเล่นคาร์ไรเดอร์เดลยังไม่ได้โหลดมาเล่นเลย เกม Dragon Ball Fighter สี่ใช่สี่ เออไม่เล่นแล้วไม่เล่นละเดี๋ยวจะไปแล้วครับเดี๋ยวต้องอาบน้ำทำอย่างอื่นอีก รอเฉพาะตอนฟิลเตอร์หลุดขอบคุณครับผม ไม่ต้องบอกความจริงก็ได้ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ เรียนเสร็จแล้วเหรอวันนี้วันนี้ไม่มีเรียนครับเรียนเรียนวันธรรมดาครับ พี่เดลเล่น อาร์ โอ วี ไหมไม่เล่นแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเกมเกมเออ เกมแบบ อาร์ โอ วี ที่แบบว่าเป็นของ L อ่ะมันจะลงโทรศัพท์ เดี๋ยวไปเล่นเกมนั้น แต่รอรอมันออกก่อนครับน่าจะออกเดือนหน้าไม่ก็ เร็วๆเนี้ยแหละอืม รอ Animal Crossing โอ้ยไม่ได้เล่น หงุดหงิดเหมือนกันนะเดลซื้อแบบเดลซื้อไอ้ Capture Card มาตั้งแพงแต่แบบไม่ได้ stream Animal Crossing แพงแต่แบบไม่ได้ stream Animal Crossing เซ็งเซ็งสอบกี่ตัวไม่แน่ใจครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนมี midterm บ้างจำไม่ได้ เออ รอคอมใหม่โอ้โหอีกนานคอมใหม่เดียวอีกนาน อยากเห็นเดลเล่น พับ จี จริงเหรอครับ ซื้อคอมใหม่เลยมันแพงโห มันแบบเป็นการลงทุนไง คือแบบเดี๋ยวต้องลงทุนอ่ะเออ เล่นเกมเศรษฐีไหมสนุกนะเคยเล่นแล้วครับ เคยเล่นสมัยที่คุกกี้รันมันดังๆอยู่อะ <laughs> พี่เดียวมีเกมแนะนำไหม แอล โอ แอล ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงใช่ ไม่มีตังค์นะครับ เออ เล่น พับ จี กับพี่เบายังยังครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นเปียโนยากไหม เล่นเปียโนไม่ยากครับเพราะว่ากดมันก็ไม่ได้มีบอร์ดเหมือนกีตาร์หรือว่าเสียงไม่ออกอะไรเงี้ยกดก็คือกดโน้ตเลย มันก็ไม่ได้ยากนี่ถ้าเกิดเรารู้วิธีเล่นอ่ะเออ เดี๋ยวอยู่แรงไหนคืออะไรครับ ให้น้องซื้อกล้องกับไฟก่อนน่าจะเร็วกว่า อยากเป็นผีในห้อง <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่เดลจะไลฟ์กี่โมงเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วครับอีกประมาณหนึ่งนาที เอ่อ เออเพิ่งมา จะไปแล้วครับผม ช่วงนี้ชอบกินอะไรครับกินแซลมอนครับ เอ่อ คิดถึงเราไหมโหแต่ชื่อไอจีคือคือแบบชื่อไอจีเดียวอะ คือคิดคือแบบว่าคิดถึงตัวเองป่ะครับ มอนก็พูดแบบนี้จริงๆเคยโกหกที่ไหนอะครับ
혼자서 그리움을 맘을 위로하다 하루가 다시 흘러가 버렸어. 바라보고 있어도
ไม่พอสักทีวะ
불안한 너 또다시
สวัสดีครับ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  เออพี่เดลน้องจะคิดถึงพี่นะครับโอเคครับผม เออครับผมครับผม เอ่อ อย่าลืม save ไลฟ์มัน save ไม่ได้มันต้องลง ไอ จี ที วี ครับแล้วเดลไม่อยากลง ไอ จี ที วี เดลก็เลยจะไม่ save ไลฟ์ครับทุกคนถ้าเกิดใคร บังเอิญผ่านเข้ามาหรือว่าบังเอิญได้มาดูไลฟ์เดลก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่าเดลจะไม่มีการ save ไลฟ์แล้วเพราะเดลไม่อยากลง ไอ จี ที วี ครับผม
모두 스쳐 갈 때
เอ่ อ อืม
바람에 날려 날아가듯 어느샌가 살며시 나 를 하얗게 비춰주는 그대.
นั่นแหละครับ
우 집에 돌아가는 길 지친 하루가
ขอบมากนะพี่เดล
우, 잠시 그대
ทันเดลไลฟ์ตลอดเลยโชคดีมากครับ
그러니
เอ่อ
바라봐주던 순간
ไม่ save ก็ได้
미
อืม
짓
เนี่ยคนสี่ร้อยกว่าคนตอนนี้ก็ ก็เป็นคนที่ สุดยอดมาก
위로 해
สุดยอดมากครับ
참 길었던 하루 끝이 작은 그대로 가득 채워진
พี่ตั้งแจ้งเตือนไว้เออคือบางคนเขาตั้งแจ้งเตือนแต่เขาก็แบบเขาก็มา มาไม่ทัน เดี๋ยวก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ไลฟ์จบรอบนี้อีกกี่ปีมาไลฟ์ อืมไม่รู้เหมือนกันครับ เจ้าเดียวผอมลงไหมไม่รู้ครับไม่ได้ชั่งน้ำหนักเลยครับ อ๋อ บางทีมันก็ไม่แจ้งเตือน หรอครับผม อืม เราตั้งแจ้งเตือนแต่ว่ามันไม่ชอบแจ้งอ๋อ เดี๋ยวบอกแอดอะไรเพอเจอร์ พี่บิ๊กมา ไหนอะไหนบิ๊กไหนบิ๊ก พี่เดียวไม่อ่านหนังสือ อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะ เฮ้ยบิ๊กบิ๊กไอ้บิ๊กบิ๊กบิ๊กมาจริงเหรอไหนดูดิอ๋ออ๋อ สวัสดีน้องบิ๊กค่ะ อุ้ยสวัสดีน้องบิ๊กค่ะ
เป็นอะไรวะ
สวัสดีน้องบิ๊ก
เป็นอะไรวะ
อะไรนะ
เหนื่อยอยู่
เฮ้ยมึงตีแบดอยู่เหรอ
เออตีแบดอยู่
เสร็จยังเสร็จยัง
ไอ้เหี้ยเหนื่อยแล้วเดี๋ยวกูกลับแล้ว
มึงอาบน้ำปะเนี่ยมึงอาบน้ำเหรอ
เหนื่อยอันนี้เหงื่อ
ไม่ไม่ไม่ที่ที่ที่ผมมึงเปียกคือคือคือเหงื่อ
เหงื่อหมดเลยเนี่ย
โอ้โหเฮียมึงเล่นอะไรของมึงวะเนี่ย
ปกติผมกูไม่ได้เป็นงี้นะ
เย้
นานๆหายเป็น
พรุ่งนี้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 เรามีนัดกันใช่
เออพรุ่งนี้มีนัดพรุ่งนี้เล่นได้ เดี๋ยววันนี้กูรีบกลับ
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ไปไปมึงมึงมึงรีบกลับบ้านรีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
เดี๋ยวได้เล่น ไปแล้วบ๊ายบาย ออกไงวะ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเตะมึงออกไหม
ฝากเออฝาก
เลยเลยไปไป อย่างวะ เหงื่อเหมือนอาบอ่ะเออใช่ป่ะเหมือนอาบน้ำมา แกล้งแกล้งเพื่อนอะไรไม่ได้แกล้งครับเดลแบบไม่ได้คุยกับบิ๊กมา ตั้งหลายวันเดลก็แบบอยากเห็นหน้าเพื่อนไงทำไมอะ เพื่อนไอ้บิ๊กมันเออค่อนข้างเพื่อนสนิทอยู่ สนิทเลยแหละเออสนิทเลยแหละ ไม่ใช่ค่อนข้าง อุ้ยเดี๋ยวต้องไปแล้วนี่หว่าโอเคครับบ๊ายบายครับทุกคน บายครับ เมื่อไหร่ผมจะยาววะเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว บายครับ บายครับ ก็เกินมาห้านาทีไงเกินมาห้านาที อืม บ๊ายบายครับรีบไปนอนฝันดีครับทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันเมื่อ เมื่อเดลอยากไลฟ์ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายนะ